ตอนที่หกสิบเอ็ด หานโจว มานี่สิ ชีหานโจวคิดในใจ ไม่อาจปล่อยให้เขาทำสำเร็จได้ง่ายขนาดนั้น โอเมก้าสายควีนเริ่มการแสดงเล่นกับตัวเอง เซินหยวน ด้วยฟีโรโมนเพียงเล็กน้อย นายไม่สามารถควบคุมฉันได้หรอก ยังมีอะไรที่นายทำได้อีกไหม เอาออกมาให้หมดสิ หานโจว คุณแน่ใจหรือ ว่าผมจะไม่ใช้ฟีโรโมนบังคับคุณ อย่ากดดันผมมากกว่านี้เลย ถ้าฉันกดดันนายมากกว่านี้ จะเป็นยังไง ใช้ฟีโรโมนของนายทำร้ายฉันหรือ ชีหานโจวละเลงความแซ่บต่อ หานโจว ผม เมื่อมือขยับไม่ได้ ก็สบถออกมา น่าตายนัก ยิ่งเห็นชีหานโจวที่กำลังแซบอยู่ตรงหน้าแล้ว ดูเหมือนว่าไม่มีนาย ฉันก็สามารถผ่อนคลายสบายมากได้ หานโจว คุณกดดันให้ผมทำแบบนี้ อย่าโทษผม หากทำอะไรที่ทำให้คุณต้องเจ็บ นายก็ลองดูสิ นี่กำลังเล่นสงครามเย็นกันหรือ ฉีหานโจวคิดในใจ คราวก่อน เซินหยวนเกือบจะทำเครื่องหมายกับฉัน มันทำให้ฉันตระหนักถึงความเอาแน่เอานอนของอัลฟาไม่ได้ ถ้าหากฉันยังอยู่กับเซินหยวน เรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกแน่ ตกลงว่าเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ไหมเนี่ย เซินหยวน อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ เซินหยวนคิดในใจ ไม่อาจปล่อยฟีโรโมนออกมาทั้งหมดได้ หานโจวจะต้องทนไม่ได้แน่นอน ไม่อาจทำร้ายหานโจว สำหรับนาย หานโจวถือว่าเป็นอะไร แค่ partner บนเตียงคนหนึ่ง ทำไมฉันต้องแคร์ด้วย ปวดหัวมาก ไม่อยากคิดถึงปัญหาเรื่องนี้เลย หานโจว คุณชนะแล้ว ผมทำเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บไม่ได้หรอก นี่คือบทลงโทษที่คุณให้ผม ผมยอมรับแล้ว ชีหานโจวเดินกลับมาที่เตียงอีกครั้ง แล้วก้มลงจูบเซินหยวน เซินหยวน นายน่ารักกว่าที่ฉันคิด ฉันเองก็ มากกว่าที่คิด เซินหยวนถาม มากกว่าอะไร ไม่มีอะไร แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันโกหกนาย เรื่องอะไรหรือ การพึ่งพาตัวเองมันไม่ได้สบายผ่อนคลายเหมือนกับการพึ่งพานายสักนิด คำพูดปลุกความเป็นหมาบ้าขึ้นมาอีกแล้ว ตอนนี้โดนปล่อยแล้ว ก็จับเจ้านายกดสิคะ รออะไร เซินหยวน จู่ๆเกิดบ้าอะไรขึ้นมาอีกล่ะ หานโจว คุณรู้ชัดๆว่าคำพูดเหล่านี้จะทำให้ผมคลั่งขึ้นมาได้ คุณตั้งใจใช่ไหม ถูกต้อง ฉันอยากให้ความสนุก ความเศร้า ความโกรธ และความสุขทั้งหมดของนายอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ความใจเย็น บ้าคลั่ง ล้วนขึ้นอยู่กับฉัน รับทราบ นายท่านของผม ตอนที่หกสิบสอง นายต้องการให้ฉันหายใจไม่ออกเพื่อเป็นการแก้แค้นใช่ไหม แม้แต่บังคับคุณ ผมยังทำไม่ได้ แล้วผมจะแก้แค้นคุณได้ยังไง หานโจว ไม่สิ เจ้านาย คืนนี้ยังอีกยาวไกล ได้โปรดเพลิดเพลินกับมันเถอะครับ เช้าวันถัดมา โทรศัพท์หน้าตายก็ดังขึ้น แต่เจ้าของยังไม่ตื่น ยังเช้าอยู่เลย คุณนอนต่อเถอะ เซินหยวน ถือวิสาสะหยิบโทรศัพท์ของฉีหานโจวขึ้นมา ผู้ที่โทรมาคือหมอหลี่ คุณพี่ก็ลุกออกจากที่นอน ออกไปที่ระเบียง เพื่อพิจารณาและรับสาย หานโจว ทำไมถึงรับสายช้าจัง ฉันมีข่าวดีจะบอกนาย ฉันพบวิธีที่นายขอให้ฉันค้นคว้าการแทนที่ของฟีโรโมนแล้ว ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีนี่จะยังไม่สมบูรณ์ แต่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ตราบใดที่เรายังคงวิจัยในแนวทางนี้ต่อไป ฉันต้องสามารถแก้ไขปัญหาของนายได้ไม่ช้าก็เร็ว ถึงตอนนั้น นายก็ไม่ต้องเจรจาข้อตกลงกับผู้ชายคนนั้นอีกต่อไป ฉันสามารถ โทษทีนะ เมื่อคืนหานโจวเหนื่อยมากไปหน่อย ยังไม่ตื่นเลย นาย นายคือ คุณหมอหลี่ คุณควรได้รับคำชื่นชมสำหรับการทำงานหนักเพื่อหานโจว แต่การที่ธุรกรรมจะเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับหานโจวเพียงคนเดียว ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ในเมื่อนายรู้แล้วว่าหานโจวกำลังหาฟีโรโมนมาแทนที่นาย นายควรรู้ด้วยว่าเขาต้องการยุติข้อตกลงกับนายโดยเร็วที่สุด เป้าหมายของหานโจวคือได้ตระกูลฉีมาครอง การมีตัวตนของนายกลายมาเป็นพันธะของเขา เขาจะไม่ยอมให้นายอยู่ข้างกายเขานานเกินไปหรอก เช่นนั้น การมีตัวตนของนายคืออะไร นายเป็นเพียงเครื่องมือที่จะถูกทิ้งเมื่อบรรลุเป้าหมาย นายควรจะกังวลเรื่องของตัวเองนะ นาย ฉันขอบอกนายเอาไว้ อย่าพยายามปกปิดความจริงที่ว่าฉันโทรมา ถึงนายจะไม่บอกหานโจว ฉันก็จะไปหาเขาและบอกต่อหน้าเอง นายคิดมากไปแล้ว ฉันไม่มีสันดานแบบนั้น ฉันรับโทรศัพท์ เพราะไม่อยากให้เสียงริงโทนดังๆของนายปลุกเขา ฉันจะบอกต่อเรื่องนี้เอง หานโจวมีความคิดและการตัดสินใจเป็นของตัวเอง ตราบใดที่เป็นการตัดสินใจของเขา ฉันก็เคารพการตัดสินใจนั้น สารเลว หมอหลี่คิดในใจ เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่หานโจวใช้จัดการกับตระกูลฉี เขาถือดียังไง กล้าตัดสายโทรศัพท์ของหานโจว ฉันต้องศึกษาฟีโรโมนของเขาโดยเร็วที่สุด ช่วยหานโจวกำจัดพันธการของเขา สิ่งที่ถูกเรียกว่าพันธการกำลังถอนหายใจ อุ๊ยตาย หันกลับไปเจอของน่ากลัวเข้าแล้ว หานโจว เสียงดังจนทำให้คุณตื่นหรือ มือถือ ก็แค่อยากให้คุณนอนต่ออีกหน่อย เพราะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ผมจึงรับสายแทน เป็นสายจากหมอคนหนึ่งที่ชื่อหลี่อี้ ตอนมีเวลาคุณสามารถโทรกลับหาเขาได้ เสิ่นหยวน นายล้ำเส้นแล้ว เสิ่นหยวน นายทำอะไร ปล่อยฉันลงนะ หานโจว ผมยังล้ำเส้นไม่พออีกหรือ จบตอนค่ะ แล้วจะมาต่อตอนต่อเร็วๆนี้นะคะ